ลืม
ดู record อ่ะเริ่มใหม่ค่ะทุกคน
ไปต่อนะจ๊ะ อ่ะต่อมานะคะรูปแบบบันเทิงคดีอันนี้วรรณคดีที่เราเรียนนะคะส่วนใหญ่คำว่าบันเทิงคดีเนี่ยมันก็คือเป็นวรรณคดีที่เขาเรียกอะไรมีเนื้อหาสาระที่ทำให้เราเนี่ยอ่านแล้วมันรู้สึกสนุกนะคะสนุกสนานอะไรเงี้ยเพลิดเพลินใจนะคะเราจะเรียกว่าบันเทิงคดีเนาะอย่างไอเรื่องที่เราเรียนมาตั้งแต่ที่ขึ้นม สี่ มาเนี่ยเรื่องที่เราเรียนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบของบันเทิงคดีนะคะแล้วก็บันเทิงคดีเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามรูปแบบด้วยกันนะคะแบบแรกคือเขาเรียกว่าบทมหรสพนะคะบทที่สองคือเรื่องเล่าแล้วก็อันที่สามคือบทพรรณนานะคะเดี๋ยวเรามาดูแต่ละรูปแบบกันนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ มาดูนะคะบทมหรสพนะคะบทมหรสพเนี่ยก็เป็นวรรณคดีที่แต่งขึ้นเพื่อใช้เป็นบทแสดงมหรสพประเภทต่างๆนะคะได้แก่อะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือบทพากย์โขนนะคะบทพากย์หนังใหญ่แล้วก็บทละคร ในส่วนของบทละครเนี่ยมันจะมีหลายประเภทเนาะก็แบ่งออกเป็นบทละครพูดบทละครรำนะคะแล้วก็บทละครร้องนะคะอย่างเช่นบทละครพูดเรื่อง บทละครพูดคำฉันเรื่องมัทนาพาธาเรื่องนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวในในตอนม ห้านักเรียนก็ได้เรียนเช่นเดียวกันนะคะเรื่องนี้ เอ่อ แล้วก็มีเรื่องอีเหนาอะไรพวกนี้นะคะ นอกจากบทมหรสพเนี่ยจะใช้แสดงแล้วเนี่ย มีเปลี่ยนสไลด์ยังมีเปลี่ยนสไลด์แล้ว นักเรียนเห็นสไลด์เป็นหน้าไหนอะ สไลด์ไม่ไปหรอสไลด์อยู่หน้าเดิมหรอ มันค้าง แป๊บหนึ่งนะ นักเรียนได้ยินปะเอ๊ะเห็นเห็นยังเห็นแล้วเนาะโอเค เอาใหม่เนาะ ชนินทรชนินทรอยู่ไหมคะเนี่ย มีชนินทร
ก็นี่ไงพี่สิงหามันมีชื่อมาเช็คแต่ว่าในรายชื่อไม่มีนะเลขที่สิบอะ แต่ว่านางพิมพ์ว่า สิบ เอ ตอนแรกคิดว่าเขียนห้องผิด
อยู่ไหนอะ
นี่ไง ห้องเลขที่สิบหกเดี๋ยวนะสิบหกเหรอ สิบหกก็เป็นสิริยากร ขอโทษค่ะ
โอเคไปต่อนะจ๊ะเมื่อกี้ไม่ได้เห็นสไลด์ใช่ไหม
สุภานัยเลขที่สิบสอง
อ่ะโอเคเอาใหม่เนาะ
สุภานัยเลขที่สิบสอง
เนื้อหานะคะหมายถึงใจความหรือว่าสาระสำคัญของเรื่องเนาะ กลวิธีนะคะก็คือ วิธีการที่กวีหรือว่าผู้ประพันธ์เนี่ยใช้ในการนำเสนอเนื้อหานะคะ
สิบเอ็ด
ทีนี้เราเรียนวันพวกแนวทางในการพิจารณาเนื้อหาแล้วก็กลวิธีเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจคุณค่าของวรรณคดีเรื่องนั้นๆนะคะที่เราเรียนมาเนี่ยในตั้งแต่ในระดับชั้นม.ปลายเนี่ยส่วนใหญ่นะคะมันจะเป็นในรูปของบันเทิงคดีนะคะบันเทิงคดีเนาะก็คือพอเราอ่านแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรมันจะลงใจของเราอ่ะอ่านแล้วมันรู้สึกแบบสนุกสนานนะคะ บันเทิงคดีมันก็จะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบก็คือบทมหรสพนะคะเรื่องเล่าแล้วก็บทพรรณนานะคะ บทมหรสพนะคะนักเรียน
วี
ก็จะเป็นวรรณคดีที่แต่งขึ้นเพื่อใช้เป็นการแสดงประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นบทพากย์โขนนะคะบทพากย์หนังใหญ่บทละครบทละครเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นบทละครพูดบทละครรำบทละครร้องนะคะอย่างเช่นบทละครพูดคำฉันเรื่องมัทนาพาธาเดี๋ยวที่เราจะได้เรียนในตอนม ห้า นี้นะคะ แล้วก็บทมหรสพเนี่ยนอกจากที่เราจะใช้แสดงแล้วเนี่ยเขายังใช้นิยมสำหรับการอ่านอีกด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องเล่านะคะเรื่องเล่า เรื่องเล่าเนี่ยจะเป็นเรื่องที่แต่งนะคะประเภทนิยายหรือว่านิทานนะคะมีการบรรยายพวกเรื่องราวต่างๆเหตุการณ์ต่างๆโดยมีตัวละครและฉากบอกเวลาหรือสถานที่นะคะแล้วก็อาจจะมีพวกบทพรรณนารายละเอียดต่างๆแล้วก็พรรณนาอารมณ์ของตัวละครเนาะ งั้นนี่ดูนะเรื่องเล่าเดี๋ยวเรามาดูคำว่านิทานแล้วก็นิยายนะคะนิทานและนิยายเนาะ คำว่านิทานและนิยายเนี่ย มันถ้าในสมัยก่อนนะคะ มันเป็นคำที่ใช้แทนกันได้นั่นแปลว่าความหมายของมันเนี่ยเหมือนกันในสมัยก่อนเนาะแต่ถ้ามาในสมัยปัจจุบันอย่างเงี้ยนะคะคำว่านิทานเนี่ยเขาใช้ในรูปที่มัน เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งหมายถึงว่าเป็นเรื่องที่เล่ากันมาอย่างเช่นพวกนิทานอีสปนิทานชาดกนะคะ อ่ะนักเรียนลองยกตัวอย่างนิทานอีสปคนละหนึ่งเรื่อง พิมพ์ก็ได้จ้ะ นิทานอีสปที่เราเคยฟังมา มีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องยอดฮิตเลยคือเรื่องอะไร กระต่ายกับเต่าเก่งมาก มีอะไรอีก กากับแจกัน
ลูกหมูสามตัว
ลูกหมูสามตัวนะคะเออกระต่ายตื่นตูม ชาวนากับงูเห่านะคะ มีอะไรอีก กบกับวัว มีเยอะมากนะคะนิทานอีสปส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเล่าแบบว่าให้เด็กๆฟังใช่ไหมแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยพวกนิทานอีสปหรือว่า รวมไปถึงนิทานชาดกด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดแก่ผู้ที่อ่านอีกด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะ นิยายเนี่ยอันนี้ความหมายเขาเปลี่ยนแล้วเนาะนิยายเนี่ยก็จะใช้เมื่อเน้นความเป็นเรื่องแต่งที่มีเนื้อหายาวแล้วก็ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยเราเราจะใช้แตกต่างกันเนาะระหว่างนิทานกับนิยายแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนจะใช้แทนกันได้นะคะมันก็หมายถึงเรื่องที่เล่ากันมานั่นเองแต่ปัจจุบันเนี่ยความหมายมันเปลี่ยนไปนะคะ ทีนี้นะคะหม่อมหลวงบุญเหลือเทพยสุวรรณเนี่ยท่านก็ได้จำแนกออกว่านิยายเนี่ยมันแบ่งออกเป็นนิยายสำหรับอ่านนะคะสำหรับขับเสภาแล้วก็สำหรับเทศอย่างเช่นนิยายสำหรับอ่านเนี่ยอย่างเช่นเรื่องพระอภัยมณีนะคะลีลิตพระลอแล้วก็สามก๊กนะคะอันนี้เป็นนิยายสำหรับอ่านนิยายสำหรับขับเสภาก็อย่างเช่นขุนช้างขุนแผนนะคะ นิยายสำหรับเทศก็อย่างเช่นเรื่องมหาเวสสันดรชาดกนะคะ แล้วก็ ในปัจจุบันในปัจจุบันนี้นะคะพวกนิยายเนี่ยมันก็มีการพัฒนานะคะตามแบบอย่างของชาวตะวันตกเนาะเพราะว่า วิทยาการหรือว่าความรู้ของชาวตะวันตกเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะไทยเราเนี่ยก็นำรูปแบบนะคะของพวกตะวันตกเนี่ยมาเข้ามานะคะในการประพันธ์พวกผลงานต่างๆนะคะแล้วก็เป็นนวนิยายและเรื่องสั้นนะคะมันก็จะมีเพิ่มเข้ามาเนาะจากที่มีแค่พวกวรรณคดีนิทานนิยายอะไรเงี้ยก็เริ่มมีนวนิยายนะคะแล้วก็เรื่องสั้นเข้ามาแล้วนะคะ ต่อมาค่ะบทพรรณนาบทพรรณนาเนี่ยมันก็จะเป็นวรรณคดีประเภทรำพันนะคะหรือว่าพรรณนาอารมณ์หรือความประทับใจที่มีต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะทีนี้หม่อมหลวงบุญเหลือเนี่ยก็ได้จำแนกบทพรรณนาออกไปอีกนะคะเป็นบทนิราศบทพรรณนาที่มีบรรยายระคนกันแล้วก็บทพรรณนาสำหรับร้องนะคะอ่ะมาดูบทนิราศบ้างบทนิราศเนี่ยถ้าเราเคยอะไรเคยได้ยินมาเนาะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็คือจะเป็นการรำพึงรำพันถึงนางอันเป็นที่รักถูกไหมคะในขณะที่กำลังเดินทางนะคะหรือว่าต้องจากนางอันเป็นที่รักมาอะไรเงี้ยอย่างเช่นนิราศนรินทร์นะคะนิราศภูเขาทองเนาะ ส่วนบทพรรณนาที่มีบทบรรยายระคนกันก็อย่างเช่นเรื่องลีลิตะเลงพ่ายจริงๆเนื้อหาของเรื่องลีลิตะเลงพ่ายเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะที่เป็นการเนื้อหาการสู้รบอย่างเดียวแต่มันก็มีบทที่เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรรำพึงรำพันถึงนางอันเป็นที่รักเหมือนกันนะคะอย่าง เอ่อถ้าในลีลิตะเลงพ่ายเนี่ยมันก็จะมีบทที่พระมหาอุปราชาเนี่ยนะคะรำพึงรำพันถึงนางอันเป็นที่รักพวกนางสนมอะไรเงี้ยที่ที่ตัวเองเนี่ยต้องจากมาแล้วก็มาสู้รบกับพระนเรศวรนะคะก็จะมีอยู่ในเรื่องลีลิตะเลงพ่ายนะคะ มีบทกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้านะคะกาบหอกโครงประพาสทาง ทานทองแดงแล้วก็กาบเหเรือนะคะกาบเหเรือเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นการ ชมความงามของเรืออย่างเดียวเนาะมันก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอบทหลังๆเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการ รำพึงรำพันถึงนางอันเป็นที่รักที่เขาเนี่ยจะต้องเดินทาง ไปนมัสการพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีเช่นเดียวกันนะคะก็มีบทบรรยายแล้วก็แฝงในเรื่องของรำพึงรำพันนางอันเป็นที่รักไว้นะคะ อีกอันนึงก็คือบทพรรณนาสำหรับร้องเป็นทำนองนะคะเข้ากับเครื่องสายหรือว่ามโหรีปี่พาทย์นะคะอย่างเช่นบทเพลงเขมรไซโยกนะคะอันนี้เราเรียกว่าเป็นบทพรรณนาเนาะ ทีนี้นะคะเข้าสู่การพิจารณาเนื้อหาและก็กลวิธีในบันเทิงคดีนะคะ ในบันเทิงคดีเนาะ มันก็จะแบ่งออกเป็นหกหัวข้อด้วยกันนะคะว่า แนวทางในการพิจารณาเนื้อหาและก็กลวิธีเนี่ย มันมีหกหัวข้อเนาะมีเนื้อเรื่องนะคะพิจารณาจากเนื้อเรื่องพิจารณาจากโครงเรื่องนะคะพิจารณาจากตัวละครฉากของเรื่องบทรำพึงรำพันแล้วก็แก่นเรื่องนะคะแก่นเรื่องเนี่ยจะเป็นอันดับสุดท้ายที่เราเนี่ยควรจะพิจารณาหลังจากที่อ่านจบนะคะอ่ะมาดูอันแรก เนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็คือเรื่องราวตั้งแต่ต้นนะคะจนจบ เนาะว่ามันมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้างไม่ว่าจะเป็นใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอันเนี้ยเราเรียกว่าเป็นเนื้อเรื่องนะคะ อันที่สองโครงเรื่องนะคะโครงเรื่องเนี่ยเหมือนเป็นแบบว่าการวางลำดับทิศทางของเรื่องที่วางไว้นะคะ เออแล้วก็เป็นแนวทางในการสร้างเรื่องถ้าเรานึกภาพเนาะว่าโครงเรื่องเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับการที่วิศวกรเนี่ยวางแบบ แปลนในการสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โครงเรื่องเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างเช่นคนใหม่ คนเนี้ยวางโครงเรื่องไว้แบบนี้ พอมาอีกคนนึงวางโครงเรื่องอีกแบบนึงทั้งที่เป็นชื่อเรื่องเดียวกันแบบนี้ก็ได้นะคะมันก็จะมีความแตกต่างกันสำหรับคนแต่ละคนเนาะ ที่วางโครงเรื่องไม่เหมือนกันอ่ะอย่างเช่นเรื่องนางวันทองอ่าเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ย กวีผู้แต่งอาจจะวางโครงเรื่องไว้อีกแบบหนึ่งให้นางวันทองเนี่ยมีจุดจบที่ต้องประหารโดนโดนประหารชีวิตแต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนแต่งเรื่องเสภาขุนช้างขุนแผนขึ้นมาใหม่เนี่ยเราอาจจะมีการวางโครงเรื่องที่แตกต่างออกไปก็คืออาจจะทำให้นางวันทองเนี่ย ไม่ต้องโดนประหารก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความแตกต่างกันเนาะ ทีนี้นะคะโครงเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็น สิ่งที่แสดงถึงความขัดแย้งเนาะเป็นเหตุของเรื่องราวต่างๆโดยอาจจะเป็นนักเรียนดูให้ดีนะคะมันอาจจะเป็นความขัดแย้งระหว่างฝ่ายหนึ่งกับอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ ความขัดแย้งระหว่างฝ่ายหนึ่งกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเช่นพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรหรือขุนช้างกับขุนแผนมันก็เขามีความขัดแย้งกันใช่ไหมหรืออีกอันนึงนะคะอาจจะเป็นความขัดแย้งในใจของตัวละครเองอย่างเช่นนางวันทองอย่างเงี้ยนางก็มีความรู้สึกสับสนในใจของนางเองใช่ไหมที่สมเด็จพระพันวษาเนี่ยให้เลือกใช่ไหมคะระหว่างขุนช้างจะเลือกไปอยู่กับขุนช้างหรือว่าขุนแผนถูกไหม เนี่ยอันนี้เป็นความรู้สึกสับสนในใจของนางนะคะ แต่ว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยนางก็รักใช่ไหมคะแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ดีกับนางอะไรเงี้ยนางก็เลยเลือกไม่ได้นั่นเองนะคะสุดท้ายเนี่ยพระพันวษาก็โกรธมากแล้วก็มีรับสั่งให้ ประหารชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะตัวละครนะคะการที่เราจะพิจารณาในส่วนของตัวละครเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าตัวละครเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องนะคะรวมถึงเป็นผู้ที่ถูกกระทำด้วย ทีนี้ตัวละครเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ มนุษย์อย่างเดียวถูกปะอาจจะเป็นพวกอมนุษย์ก็ได้ถูกไหมคะหรืออาจจะเป็นสัตว์ก็ได้นะคะเป็นตัวละครเราถือว่าเป็นตัวละครเช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็ลักษณะนิสัยของตัวละครเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อหาสำคัญของเรื่องด้วยเช่นกันนะคะถ้าสมมติว่าไม่มีการสร้างนิสัยบางอย่างให้กับตัวละครเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะนี่ก็จะเป็นความน่าสนใจอย่างหนึ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์ให้ได้ด้วยนะคะ ในการวิเคราะห์ลักษณะนิสัยของตัวละครนะคะเราก็อาจจะพิจารณาได้หลายประเด็นอย่างเช่นตัวละครตัวไหนเนี่ยที่มีความสำคัญแก่เนื้อเรื่องหรือมีความสำคัญแก่ความคิดเห็นของกวีนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวละครตัวใดเนี่ยทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมีรสชาติขึ้นมีรสแบบว่ามันสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าตัวละครไหนเนี่ยที่เป็นตัวละครเอกเด่นชัดที่สุดของเรื่องนั้นนะคะหรือตัวละครบางตัวเนี่ยมีความเกี่ยวเกี่ยวข้องกับชื่อเรื่องนะคะก็อย่างส่วนใหญ่เนาะวรรณคดีอ่ะมันก็จะมีการตั้งชื่อตัวละครในเนื้อในในชื่อเรื่องถูกปะอ่ะอย่างเช่นขุนช้างขุนแผนอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นตัวเอกของเรื่องนะคะลิลิตพระลอพระลอก็คือเป็นตัวละครเอกของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มหาเวสสันดรชาดกเห็นไหมก็มีชื่อตัวละครเอกคือพระเวสสันดรอยู่ในเรื่องในชื่อเรื่องนะคะ ทีนี้ค่ะต่อมานะคะวิเคราะห์ในเรื่องของฉากท้องเรื่องนะคะ ฉากท้องเรื่องเนี่ยมันก็คือเวลาและสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ที่ตัวละครแสดงพฤติกรรมนะคะอ่ะอย่างเช่นเรื่องสามก๊กนะคะเรื่องสามก๊กเนี่ยเป็นวรรณคดีจีนเนาะเป็นวรรณคดีจีนเดี๋ยวอันนี้นักเรียนได้เรียนมตอนม หกนะคะ เป็นวรรณคดีจีนที่มีฉากท้องเรื่องอยู่ในประเทศจีนนะคะในสมัยของพระเจ้าเฮียนเต้เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นฉากท้องเรื่อง หรือเรื่องลิตะเลงพ่ายนะคะก็จะมีฉากท้องเรื่องอยู่ในกรุงหงสาวดีและกรุงศรีอยุธยาในสมัยอยุธยานั่นเองนะคะก็จะเป็นเรื่องราวในสมัยอยุธยานั่นแหละแต่ว่าผู้แต่งเนี่ยก็คือมาแต่งในสมัยของรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วก็บางเรื่องถึงแม้ว่าจะไม่เจาะจงสถานที่ ลงไปแบบว่าไม่ได้เจาะจงแบบอย่างชัดเจนอะอาจจะเป็นสถานที่ที่เขาสมมุติขึ้นมาก็ได้นะคะเอออย่างในเรื่องมัทนาพาธาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็สมมุติพวกสวรรค์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยที่นางมัทนาเนี่ย อาศัยอยู่ก่อนที่จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนที่จะถูกสาปมาเป็นมนุษย์เนาะก็แล้วแต่เนื้อเรื่องนะคะว่าเรื่องนั้นเนี่ยเขาใช้เหตุการณ์จริงหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นเพียงสถานที่สมมุติขึ้นมาเราก็จะต้องวิเคราะห์ให้ได้ด้วยนะคะ การวิเคราะห์ฉากของเรื่องนะคะควรพิจารณาว่าฉากเวลาแล้วก็สถานที่ที่ปรากฏเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยเข้าใจเนื้อเรื่องนั้นขนาด ได้แค่ไหนเนาะอ่ะถ้ามาดูในเรื่องของขุนช้างขุนแผนนะคะการตัดสินใจของสมเด็จพระพันวษาเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยแล้วก็สถานที่ที่ที่คนเนี่ยยอมรับอำนาจของผู้ปกครองนะคะตามระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อะไรประมาณนี้เนี่ยเราก็จะวิเคราะห์ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะขึ้นวรรณคดีเรื่องใหม่นะคะแล้วก็จะเป็นการทบทวนก่อนก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนาะแล้วก็พอเข้าสู่เนื้อหาแล้วเนี่ยอธิบายอะไรแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาวิเคราะห์ทีหลังนะคะส่วนในส่วนของม ห้าเนี่ยเราจะเน้นไปที่การวิเคราะห์มากยิ่งขึ้นนะคะให้นักเรียนเนี่ยวิเคราะห์พวกตัวละครพวกเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้นะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเราเกิดพิจารณาเปลี่ยนการเปลี่ยนฉากของเรื่องเนี่ยมาเป็นปัจจุบันบ้างอะถ้าสมมุตินะคะสมมุติเนี่ยเราใช้เรื่องนี้เลยเสภาขุนช้างขุนแผน สมัยนั้นคือสมัยอยุธยานะคะ ก็คือคนเนี่ยยอมรับอำนาจของผู้ปกครองตามระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยลองเปลี่ยนฉากของเรื่องนะคะ ลองเปลี่ยนฉากของเรื่องเนาะมาเป็น เขาเรียกอะไรเป็นปัจจุบันอะเป็นตอนเนี้ยอย่างเงี้ย นักเรียนคิดว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนเออ นะคะแล้วก็ลักษณะนิสัยของตัวละครเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเราก็ต้องมาวิเคราะห์ดูอีกทีนึงนะคะในส่วนตรงนี้เนาะ ต่อมานะคะจะจบแล้วจ้า ต่อมานะคะบทเจรจาหรือรำพึงรำพันนะคะก็คือจะเป็นบทที่ เขาเรียกอะไรเป็นคำพูดหรือว่าเป็นความคิดนะคะของตัวละครเนาะแล้วก็เป็นกลวิธีการประพันธ์อย่างหนึ่งที่นอกจากจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเนื้อเรื่องและก็ยังทำให้เราเนี่ยเข้าใจพวกลักษณะนิสัยนะคะท่าทีแล้วก็ความรู้สึกของตัวละครมากยิ่งขึ้นอ่ะถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าตัวละครตัวเนี้ยเฮ้ยมันแบบดุร้ายเกรี้ยวกราดจังเลยแต่พอมีบทรำพึงรำพันเข้ามาเราก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งของเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบเราได้เห็นอีกด้านหนึ่งของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีแค่ความดุร้ายความชั่วร้ายอะไรเงี้ยหรือว่าความเลวอะไรเงี้ยแต่อีกด้านหนึ่งเขาก็จะมีบท เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่แสดงถึงความรักเช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวละครตัวนั้นเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะอันสุดท้ายที่เราควรจะพิจารณาหลังจากอ่านจบนะคะคือแก่นเรื่องแก่นเรื่องเนี่ยบางทีนะคะนักเรียนบางตำราอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้ว่าแนวเรื่องก็ได้แนวคิดก็ได้หรือสาระก็ได้ให้มันรู้ให้นักเรียนเนี่ยทราบไว้เลยนะคะว่ามันคือคำคำเดียวกันเนาะไม่ว่าตำรานั้นน่ะจะใช้คำว่าแก่นเรื่องหรือว่าแนวเรื่องหรือว่าแนวคิดสำคัญของเรื่องอะไรพวกเนี้ย มันคือแก่นเรื่องนั่นเองนะคะแก่นเรื่องคืออะไรแก่นเรื่องก็คือทัศนะหรือว่าเจตนารมณ์นะคะที่กวีเนี่ยต้องการจะเสนอต่อผู้อ่านนะคะโดยที่แฝงอยู่ในเนื้อหาของเรื่องนะคะแก่นเรื่องเนี่ยก็จะเป็นหลักที่กวีเนี่ยใช้วางโครงเรื่อง พอวางโครงเรื่องปุ๊บเขาก็ต้องมาสร้างตัวละครสร้างฉากแล้วก็ดำเนินเรื่องนะคะ ถือว่าการสร้างแก่นเรื่องเนี่ยมันก็คือเป็นจุดเริ่มต้นในการแต่งเรื่องนั่นเองสมมุติว่า เอ่อเรื่องนี้เนี่ยมีแก่นเรื่องคือต้องการแสดงถึงความรักของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็มาสร้างตัวละครสร้างฉากวางโครงเรื่องอะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ค่อยๆวางดำเนินเรื่องต่อไปนะคะจนถึงจุดจบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องพิจารณานะคะ แต่ถ้าสำหรับผู้อ่านเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะว่ามันเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราควรจะพิจารณาสำหรับอ่านจบนะคะแล้วก็การพิจารณาแก่นเรื่องเนี่ยบางทีคือมันไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้อ่านแล้วแบบจะเข้าใจเลยนะคะแต่ว่าบางครั้งก็ต้องอาศัยประสบการณ์ในการอ่านที่เราเคยอ่านมาแล้วพอสมควรนะคะเนาะอันนี้ก็คือจะเป็น แนวทางในการพิจารณาวรรณคดีนะคะวันนี้เนี่ยก็มีแค่นี้เนาะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยทราบถึงแนวทางในการพิจารณาวรรณคดีก่อนนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่วรรณคดีเรื่องต่อไปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะได้เรียน เวสสันดรชาดกเหมือนกันนะคะแต่เราจะเรียนแค่กันเดียวเท่านั้นเราในตอนม สี่ ที่เพิ่งผ่านมาใช่ไหมเราเรียนทั้งสิบสามกันนะคะ พรุ่งนี้นะคะเราจะเรียนเวสสันดรชาดกกันมาสี่นะคะแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการทบทวนเนื้อหาในส่วนของเวสสันดรทั้งหมดก่อนนะคะพวกชาดกอะไรพวกนี้เนาะก่อนที่จะเข้าสู่กันมัสซีจริงๆนะคะก็เป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่ง สำหรับวันนี้มีใครมีข้อสงสัยไหมคะ ไม่จะปล่อยก่อนนะ มีเปล่า ถ้าไม่มีนะจ๊ะมีจะปล่อยแล้วนะ โอเคเดี๋ยวให้ไปพักผ่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ